นี่ครับออกมาแล้ว เราก็มาดู ครับว่า จะหล่อแบบ ภาพต้นแบบหรือเปล่านะครับ เป็นลูกแม่บ้าน เนี่ยเป็นลูก สวัสดีครับ ก็วันนี้พาของเล่นไปเที่ยวนะครับ ก็จะมาแกะกล่องงานนี้ครับ ก็คืองานที่เห็นอยู่ตรงหน้า นะครับ นี่ก็คือเรื่อง เอ่อจากเรื่องบีท นะก็เป็นการ์ตูนเรื่องโปรดเรื่องหนึ่งของผมเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อเรียกว่าดูตั้งแต่สมัยเด็ก แล้วตัวละครเนี่ยเท่มากนะครับ แต่ละคนเนี่ยออกมาทั้งเริ่มตั้งแต่พระเอก รวมถึงแบบหัวหน้าหน่วยหลายๆคนเนี่ยทุกคนเท่หมดเลย อันนี้พูดถึงงานนี้นะครับ เป็น เป็นบีทที่ออกมาต้อนรับเนี่ยงาน ภาคล่าสุดเลยก็คืองานงานที่ตอนนี้กำลังฉายอยู่เลยนะครับ ภาคสงครามเลือดพันปีเออ นะครับเนี่ยงานนี้ออกมาต้อนรับเลย แล้วก็พระเอกเนี่ยก็ต้องออกคนแรกเหมือนเดิม นะครับ หลังจากนี้ก็จะมีคนอื่นๆออกต่อๆมาก็คือจะเป็นตัวละครหลักๆต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยามาโมโตะ อ่าแล้วก็เบียคุยะนะครับ แล้วก็เคมปาจินะครับ พวกนี้ก็เดี๋ยวจะออกออกตามๆกันมาอีก นะครับ รวมถึงฮิสึกายะด้วย อันนี้ก็ตัวโปรดผมเหมือนกัน นะครับสำหรับพระเอกเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ผมชอบมากๆ เพราะว่าตามสไตล์พระเอกจัมป์ครับ นะครับ ก็คือเขาจะต้อง ต้องเก่งใช่ไหมครับ เก่งเสร็จเขาก็ต้องเกรียนนะครับ เกรียนเสร็จนะครับเขาก็ต้องกลางนะครับ แต่เขาก็แกร่งมากจริงๆนะครับ โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องมาดูงานเขากันเลยนะครับ งานนี้มาในลายชื่อ Solid and Soul นะครับ เป็นลายที่แบบเปิดใหม่เพื่อต้อนรับภาคสงครามเลือดพันปีเลย บอกเลยว่าใครที่ไม่ได้ดูอนิเมะนะ ภาคนี้ต้องไปตามดู เพราะว่า พอเขา ทำขึ้นมาในยุคนี้นะครับ ลายเส้นหรือ หน้าตาตัวละครต่างๆเนี่ยก็ได้รับการพัฒนาแบบขีดสุด บอกเลยว่างานภาพสวยมาก นี่ครับออกมาแล้ว เราก็มาดู ครับว่า จะหล่อแบบ ภาพต้นแบบหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนเดิมครับ พอแกะออกมาใช่ไหมครับเขาก็จะมีเนี่ย มีกระดาษแข็งๆนะครับ เป็นตัวกันกระแทกให้เรานะครับ กันว่าแบบเกิดกล่องบุ๊บกล่องยุบอะไรเงี้ย <laughs> <laughs> นี่ครับก็พอเราเปิดมาปุ๊บเราก็จะเห็น ดาบฟันวิญญาณนี่ ที่แบบว่าเป็น จุดเด่นของคุโรซากิเลยนะครับ แบบพันมาเลยนะครับพันดาบฟันวิญญาณมาเลย ตอนที่เขาเปิดมาตอนแรกโหดาบใหญ่มากแต่จริงๆก็คือ มันไม่จำเป็นต้องใหญ่มันก็เก่งได้นะครับ แต่ตอนแรกเนี่ยคือเขาจะชูเหมือนประมาณว่าเฮ้ยพระเอกเรื่องนี้คือดาบฟันวิญญาณใหญ่แสดงว่า มันต้องใหญ่ตาม พลังกดดันวิญญาณนะครับไม่ใช่ใหญ่ตามอย่างอื่น โอเคครับก็พอแกะมาใช่ไหมครับก็จะมีอยู่สามส่วนด้วยกัน ก็จะมีส่วน ส่วนนี้ส่วนตัว figure ซึ่งเป็นตัวมาแบบเดี่ยวเลยไม่ ไม่ได้แยกชิ้นมาไม่ต้องประกอบแล้วก็ฐานแล้วก็ดาบนะครับนี่ นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะ ทีละชิ้นเหมือนเดิม ก็ผมเองก็อยากให้มันออกมาเยอะเลยนะครับเพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยค่ายนี้เป็นงานค่ายที่ปั้นหน้ามาสวยก็คือแบรนด์เปโซ่เนี่ยอันนี้คือเขาปั้นหน้าสวยมาก แล้วถ้ามันออกมายิ่งยืนกันครบเท่าไหร่ยิ่งเท่เท่านั้นครับเรื่องนี้ เรามาดูตัวไฮไลท์คือตัวตัว fig มัน อ่าเรามาดูก่อนว่าเขามีอะไรให้มาบ้างก็คือเขาก็จะมีฐานดำๆมาให้หนึ่งอัน แล้วก็ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวดาบ นะครับดาบฟันวิญญาณก็จะพันผ้ามาอย่างดี นะครับพันผ้ามาอย่างดีแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว fig นี่ ก็สวยงาม ผมดูรายละเอียดก่อน ก็เท่าที่ดูรายละเอียดก็คือ ตามคุณภาพของงานแบรนด์เพโซนะครับ แต่ว่าตัวตัวชุดเนี่ย ตัวสีเนี่ยยังลงไม่ ไม่กริบเท่าไหร่ ก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นสีดำเนี่ยเขาลงได้ดีใช่ไหมครับมันก็จะมีความเงา มีความแบบ การไล่สีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เท่าที่ดูก็คืองานงานสีเนี่ยยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ส่วนหน้าเนี่ยก็คือถือว่าทำออกมาสวยเหมือนเดิมเดี๋ยวขอเทียบกับกล่อง เออถือว่าทำทำหน้าออกมาหล่อเหมือนเดิม แต่ก็เอาเป็นว่าครับก็คือเขาทำออกมาเนี่ยผมก็ดีใจครับสำหรับเรื่องนี้เพราะว่า ไม่ค่อยมี figure เรื่องนี้ที่เป็นแบบงานแบบนี้ออกแล้วยิ่งเป็นต้นแบบว่าเขาจะออกครบ แต่ไม่ครบติดเขาออกมาเขาประกาศออกมาสี่คนแค่เห็นสี่คนก็รู้สึกแบบว้าวแล้ว ก็ประกอบกับท่า ตัวดาบดาบเขาจะมีที่ให้ติดไว้ด้านหลังนะครับ แต่ว่าเราก็เอาด้าม ไม่ตัวละครหรือดาบ รอยอะไรเข้าไป นี่ครับก็ เป็นอันสำเร็จเรียบร้อย มาเดี๋ยวเรามาลอง ดูเทียบกับกล่องครับ นี่ ส่วนตัวแล้วคิดว่าชอบก็ถือว่าชอบแต่ว่าเสียดายตรงที่ถ้าเขาลงสีชุดเนียนอีกหน่อยอ่ะงานจะ โอเคกว่านี้มากๆนะครับแต่ว่าทำออกมาได้ระดับนี้กับราคาประมาณนี้ก็ถือว่า ถือว่าคุ้มคุ้มค่าแล้วนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่อง TOYSGOTRAVEL นะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเอาไว้เลยนะครับสำหรับงานกล่องงานอะไรก็ตาม figure นะครับเรื่องต่างๆเรื่องใหม่เรื่องอะไรเนี่ยผมก็เอามาแกะให้ดูแบบ real time เลยนะครับส่วนถ้าใครอยากพูดคุยนะครับสามารถเข้าไปพูดคุยได้ที่เพจ Facebook นะครับเป็นภาษาไทยพาของเล่นไปเที่ยวนะ โอเคงั้นก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ยังไงขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทั้งแฟนเพจพาของเล่นไปเที่ยวแล้วก็ ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามานะครับก็หวังว่าคลิปนี้สำหรับท่านใดที่จะศึกษาหรือว่าจะเริ่มสะสม บลีชเทพมรณะ นะครับก็อิจิโกะตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดี ตัวหนึ่งนะเพราะว่าราคาดีด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาออกตัวต่อๆมาให้เราด้วยเนอะโอเคงั้นก็สำหรับวันนี้นะครับก็พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ